ตัวหนังสืองามอยู่ แต่ให้ว่าให้ให้เขียนคำกลอนว่าให้อ่านแหน่ว่าซั่น
บ่เห็นเลขบ่
อืม บ่ได้ว่าเลข
เลาเขียนว่าจั่งใดล่ะพ่อใหญ่จาน
เขียนตัวหนังสือ
แต่บ่ได้เขียนเลขให้
อืม
โอ้
เราก็เขียนพอลาว <laughs> เราคนมักเขียนเล่น
อืม
เราบ่เป็นคนมักเขียนเลขเราเป็นคนมักเขียนแต่หนังสือ
เลาก็เขียนแต่อันนั้นติ พาขวัญเลาน่ะ ยามเลาจำได้เลาก็เขียน
อืม
เพิ่นจำได้จักเพิ่นสิเขียนเฮ็ดหยัง
เขียนไว้ถ้าท่องเองนะหามันหลง <laughs> ว่ามันหลงมันก็หลงอยู่เด้อ
ท่องไปนำก็เขียนไปนำ เป็นสูตรจำเพิ่นบ่จัก
อืม
ถ้าบ่เขียนสิจำบ่ได้บ่จักแหละ
ให้เราจำได้เราสูได้เราจำ แต่บางคนมันจำได้ เงินผู้เฒ่าจั่งใดจั่งบ่ออกว่าหึแต่เก่าออกวันที่สิบบัดนี้เขาว่าวันที่ซาวกว่าพู้น
งบงบเบิด งบเบิด
บ่เบิดบ่
อืม
เงินผู้เฒ่าเงินคนพิการว่าบ่ทันได้ แต่ว่าอันเงินรายละพันนี่มันสิใบบ่ซั่นน่ะคันเบิดเงินผู้เฒ่า
อาจจะได้แต่ได้ช้า
อืม
กู้ พ่อใหญ่ตู่เลาสิกู้เงินไสบุมาให้
เขาสิไป
เอามาแจกเบิดล่ะ
เขาสิไปกู้ไสอีกเขาสิให้ลาวสิหาหนี้ไสไปให้เขา
เออ แล้วกู้ง่ายสิตาย
ว่างหั้นเขาเจ้าก็เก็บภาษีหน่อยอยู่เดะล่ะ
อืม
ผู้ใดเคยเสียร้อยก็ได้เสียสิบบาทแม่เคยเสียเก้าสิบห้าบาทก็ได้เสียสิบบาท
บ่เขาช่วยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออเขาก็ซอยปานนั้นล่ะ
อืม
ก็จักสิเลามาไสน้อภาษีมันก็บ่หลาย
อืม
บัดนี้ มันบ่ได้เก็บเต็มเด้สิเอาเงินมาไส
อืม
ภาษีอันใดเขาก็ลดเบิดเขาก็ซอย สิไปเอาเงินไสบุมาให้ เงินรายละพันบัดนี้
เขาให้เป็นปีบ่
อืม
ปีกายแม่ได้แม่นบ่
ได้
เขาให้คนละสิบไร่แม่นบ่ ที่ว่าสิบไร่
อืมอืมอืมรายละพันสิบไร่
โอ้
ปีกายก็ได้ช่วงนี้นะช่วงขายข้าวแล้วบ่โดน
อืม
ปีกาย
ก็สิช่วงเก่าหั้นตั่ว
อืม ปีกายได้ได้ทั้งเงินไถนาได้ทั้งเงินเกี่ยวข้าวตั่วปีกาย
อืม
ปีนี้ผัดมาได้เงินอันอิหยังล่ะอันเดือนละห้าพันนั่น
โควิด
เงินเยียวยา
โอ้ เงินโควิด
เออเขาให้เงินเยียวยายังเงินไร่ละพันบัดนี้
อืม เคยได้เท่าใดก็อยากได้อันนั้นแหล้วเนาะ
เออคันแม่นเขาสิให้ก็ได้มาซุปีนั่นล่ะว่าตั้งแต่ทักษิณพู้นโอ้ตั้งแต่อภิสิทธิ์พู้นตั่วเงินตัวนี้เงินไร่ละพันตั้งแต่กี้เขาแฮ่งให้ไร่ละพันห้าพู้นตั่วได้ผู้ละหมื่นห้าพู้นตั่วตั้งแต่อภิสิทธิ์อยู่
อืม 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 อือฮึ
เขาตั้งมาโดนแล้วตัวนี้บ่แม่นตั้งมาหว่างเฒ่ายุทธนั่นใดเฒ่ายุทธเลาก็มานำคองอยู่เงินผู้เฒ่าก็นำคองอยู่มาเกิดโควิดขึ้นนี่เลาก็แฮ่งให้อีกหั้นนี่มันก็เบิดติเนาะเงิน
เบิดตั่ว
สิไปยืมประเทศใดบุมาเงินบ่มีก็ยากนายก <laughs> จักสิไปยากนำเลาเฮ็ดหยังมันหั้นเฮ็ดจั่งใดมันมีโควิดมันบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการก็มื้อวานมื้อก่อนนี่น้าบ่าวมันก็มาว่าบักโต้งนั่นเมียบ่ได้ทำงานมาแล้วโดนแล้วล่ะอืมเป็นเดือนสองเดือนแล้วจักสิอยู่จั่งใดเงินก็บ่มีใช้มีแต่เงินผัวก็เลยอยากไปหางานไปสมัครงานเขาให้ไปสอบสัมภาษณ์บัดนี้สิบมื้อเออไปสอบสัมภาษณ์ซะก่อน
อืม อืม อืม
ก็สิไปก็บ่มีเงินบัดนี้ก็เลยแล่นมาหาว่าให้คุยกับอีหลอดให้แหน่ก็เลยคุยกับมันมันก็โอนให้แล้วล่ะเมื่อวานเช้าวานนี่
จักบาท
ห้าพันพอได้ไปอบรมว่าซั้นพอได้เขาไปสอบสัมภาษณ์